เสร็จสักที ต้องใช้แผ่นเย็นหรือแผ่นร้อนดีนะ เย็นดีไหมนะ
สวัสดีครับ หลายคนคงเคยเกิดสถานการณ์อย่างข้างต้นใช่ไหมครับ ว่าเมื่อเกิดการบาดเจ็บหรือว่าต้องการประคบ ก็ไม่รู้ว่าจะประคบอะไรดี ประคบร้อนหรือว่าประคบเย็น วันนี้ทางศูนย์กายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลจะมีคำตอบมาให้ทุกคนครับ การประคบร้อนจะช่วยลดอาการปวดทำให้เนื้อเยื่อและกล้ามเนื้อคลายจากการเกร็งตัว ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของตัวกล้ามเนื้อ และก็ทำให้ข้อต่อยึดติดน้อยลงครับ สำหรับการประคบเย็นจะช่วยลดอาการปวดนะครับทำให้เนื้อเยื่อบริเวณข้างเคียงได้รับการบาดเจ็บน้อยลง รวมถึงลดการไหลเวียนของเลือดไปตรงบริเวณนั้นทำให้ลดอาการบวมและการอักเสบได้ครับ คราวนี้นะครับ เมื่อเราทำการประคบร้อนจะประคบตรงบริเวณที่ต้องการเป็นระยะเวลาประมาณ 20-30 นาทีครับระหว่างประคบเราควรรู้สึกอุ่นสบายไม่ร้อนจัด ไม่มีอาการแสบตรงบริเวณที่ประคบ สำหรับการประคบเย็น ประคบประมาณ 15-20 นาทีควรจะรู้สึกเย็นสบายไม่เย็นจัดหรือไม่เย็นจนปวดหรือถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีการอักเสบร่วมด้วยอาจจะประคบทุกๆ2ชั่วโมงได้ครับ ถึงตอนนี้เนี่ยหลายๆคนคงเดินหาแล้วใช่ไหมครับว่าในบ้านของเราเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรที่สามารถประคบได้บ้าง สำหรับการประคบร้อนเราสามารถใช้ตัวแผ่นประคบร้อนกระเป๋าน้ำร้อนแผ่นร้อนไฟฟ้า สามารถแช่ในน้ำอุ่นได้หรือเราสามารถใช้ลูกประคบได้ครับ สำหรับการประคบเย็นเราสามารถใช้แผ่นประคบเย็น สเปรย์เย็นน้ำเย็นหรือนำน้ำแข็งผสมน้ำในอัตราส่วน1:1นำมาประคบหรือสามารถเอาสิ่งของที่เรามีอยู่ไปแช่ช่องฟรีซเช่นขวดน้ำให้เกิดความเย็นและนำมาประคบได้ครับและสุดท้ายนะครับเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดก่อนที่เราจะไปประคบก็คือข้อควรระวังของการประคบเย็นและการประคบร้อนครับ หลายท่านดูแล้วว่าการประคบเนี่ยดูเป็นเรื่องที่ง่าย สามารถประคบได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดประคบไม่ถูกต้องหรือผิดวิธีอาจทำให้เกิดอันตรายได้ครับ สำหรับการประคบร้อนนะครับเราควรระวังการประคบที่อุณหภูมิร้อนจัดเป็นเวลานานอาจจะเป็นอันตรายต่อเนื้อเยื่อทำให้เกิดตุ่มน้ำพองใสได้ ทำการประคบในบริเวณที่มีอากาศระบายได้ดี ระวังผู้ที่มีปัญหาการรับความรู้สึกน้อยลงหรือผิดปกติเช่นผู้ป่วยเบาหวานผู้ที่มีปัญหาของหลอดเลือดมีปัญหาการแข็งตัวของหลอดเลือดหรือเลือดออกง่าย ไม่ประคบในบริเวณที่มีการทาน้ำมันหรือยาทาที่ให้ความร้อน ไม่ประคบในบริเวณที่ได้รับบาดเจ็บเฉียบพลันและไม่ประคบในบริเวณที่มีการติดเชื้อครับ สำหรับการประคบเย็นควรระวังการประคบที่อุณหภูมิเย็นจัดเป็นเวลานานอาจจะเป็นอันตรายต่อเนื้อเยื่อได้ ระวังผู้ที่มีปัญหาการรับความรู้สึกน้อยลงหรือผิดปกติ บริเวณที่มีการไหลเวียนของเลือดน้อยหรือผู้ที่มีโรคหลอดเลือดส่วนปลายผิดปกติ ผู้ที่ไวต่อความเย็นผู้ที่มีความดันโลหิตสูง ผู้ที่มีบาดแผลเปิดและผู้ที่เป็นโรคแพ้ความเย็นครับ มาถึงตอนนี้หลายคนคงได้คำตอบแล้วนะครับว่าถ้าเราจะประคบเนี่ยเราจะเลือกประคบอะไรระหว่างประคบร้อนหรือว่าประคบเย็นก็อาจจะดูจากข้อบ่งชี้ว่าเราต้องการประคบในสถานการณ์ไหนต้องการประโยชน์อะไรจากการประคบ เลือกอุปกรณ์ในการประคบเราใช้อะไรดูวิธีการประคบและที่สำคัญก็คืออย่าลืมดูข้อควรระวังนะครับ สำหรับตอนนี้ผมก็เริ่มรู้สึกว่าตึงๆหลังแล้วงั้นเดี๋ยวผมขอไปประคบร้อนก่อนนะครับสวัสดีครับ